สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ถึง 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ถึง 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหาร หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง โดยมีภารกิจที่ได้รับการแบ่งมอบรวมจำนวน 5 อำเภอ ยานพาหนะที่ใช้ในการปฏิบัติการได้แก่ รถยนต์บรรทุกน้ำ 16 คัน ประกอบด้วย รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร จำนวน 15 คัน และรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตร จำนวน 1 คัน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับเกษตรกร และประชาชนในพื้นที่ อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวน อำเภอพะโต๊ะ และอำเภอละแม จังหวัดชุมพร รวมจำนวน 65 เที่ยว ปริมาณน้ำรวมจำนวน 420,000 ลิตร
ครับสวัสดีครับ ผมอภิรักษ์ดอกจันทร์ซึ่งเป็นประธานหมู่บ้านในการปรึกษาของคณะกรรมการหมู่บ้าน ต้องขอบคุณทางกองทัพไทยนะครับ ที่นำน้ำมาช่วยอนุเคราะห์ในการขาดแคลนน้ำเนื่องจากภัยแล้งมาหลายเดือนนะครับ ก็ได้รับความสนับสนุนมาวันนี้วันที่2แล้วนะครับ ก็ ทางหมู่บ้านก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
หมู่อะไรครับ
หมู่บ้านหมู่7ผมชื่อนายอภิรักษ์ดอกจันทร์ อยู่หมู่7ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปรารถนากมุตนะคะ ค่ะจากผลกระทบของภัยฤดูแล้งนะคะทำให้สวนทุเรียนของครอบครัวดิฉันค่ะได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะก็ต้องขอขอบคุณทหารกองทัพไทยนะคะที่บริการน้ำให้แก่ประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน